สวัสดีเรา KNcrazy เกิดอะไรขึ้น อ้าย ทำไรอะมาแล้วจ้า ในที่สุด KNcrazy ก็มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิปเลย คลิกเลย คลิกเลย Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อยู่กับพี่พีโอเคโอเคกับน้องทีนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
ทีไม่อยู่เลยไม่เห็นมีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่อยู่
วันนี้นะคะ
ปล่อยผิด
เราก็มาเล่นกันต่อในแบบ Diversity นั่นเองนะคะวู
Diversity 2
แล้ว
้ใช่
เย
วันนี้
่
Diversity 2
นะเราได้ทำการเสี่ยงทายกันเรียบร้อยแล้วว่าใครจะเป็นคนเลือกด่านนะครับก็
<laughs> ใช่
คือพี่ขวัญนั่นเอง
เย่ซึ่งวันนี้พี่ขวัญ่ก็จะเลือกเป็นปากัว
เย
เป็น minigame ที่พี่ขวัญไม่ถนัดที่สุด <laughs> แต่พี่ขวัญอยากลองดูว่าพี่ขวัญจะกระโดด
<laughs>
ให้มันรีบๆจบๆไปใช่ไหม
ได้ดีกว่าเดิมไหม ใช่ใช่ให้มันจบๆไปไม่ต้องมาเล่นทีหลังอะไรอย่างงี้ มา
เกิด
โอเค
เราปากัวกันเลยดี
กดแล้ว
ได้เนี่ย
กว่าเออไป
เข้ากับสีนี้เลยครับเนี่ย
เข้าครับ
เย่
สีชมพูครับผม
ปี
วิ่งวับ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 จุ๊บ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 
วิ่ง วิ่ง
อีที
<laughs> อย่ากระโด
<laughs>
ด <laughs> วิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับจุ๊บจุ๊บวับทุกทีสิไม่วับสักทีโอ้โห
ไม่โดดแล้ว เย่
โอ้
อู้
เดี๋ยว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 
เกือบ
อู้มันให้ไปทางนี้ก่อนอ่ะ
ต้องไปฝั่งนี้เหรอ เออ training training มันให้เรา
อ่านว่าง่ายที่สุดใช่ไหมเนี่ย
training ก่อน
อุ๊ย
เออ
โอ้โหนี่ขนาด training นะเนี่ยกูตายตั้งแต่แรกเลย
อุ๊ยอ๋ออ่ะ <laughs> อันนี้ช่วยเพื่อนได้ครับ
โอ้ยอ๋ออ๋ออะ
อ้าวไม่ได้ช่วยเพื่อนนี่หว่า
training อะ training
กดอะไรอ่ะ
มันกดแล้วอะไรก็ไม่รู้อะ
มันเป็นแค่ training เฉยๆอะ อุ้ยล่วง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อ้า
ฉันว่าจบแล้วแหละ
เออโอเค
<laughs> training ก็ไม่ผ่านแล้ว
อึ๊บ อึ๊บ
เอาผมเปิดทางพวกพี่แล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
ฮึบ
โอ้ยตกโอ้ย
ฮึบ ทำไปทีมันเร็วจังวะ
อ่ะผมเปิดทางให้อีก
พี่มันเก่งปากัว
โอ้ยแม่นี่เราไม่ถึงเออ
เอาไปไงต่อปะเนี่ย
เอ้ยมันกระโดดไปยังไงให้ถึงวะที
ฮึบ
อ้าว
อ่ะ
กระโดดรัว
อ๋อ ทางขวา ทางขวาที่มันเปิดทางไว้ให้แล้ว
อ๋อแต่คือเราจะกระโดดเองก็ได้ใช่ไหม
เออไอ้ทีแล้วตอนนี้กระโดดยังไง
โอ้แล้วทำไมมันมีอันนี้ข้างบนด้วยอ่ะ
เออมันมี
ๆอ่ะ
อุ้ยอย่างงี้มันก็ยากอะดิ
ในข้างบนกระโดดไง
นี่ไงตรงนี้มีทางที่เห็นเลย
ไม่
เอาแบบกระโดดดิเออ
อยากลองกระโดดไง อยากลองกระโดด
อ๋อกระโดดก็
อ๋อต้อง ปึ๊บ
อ่า
โอเคมาโอเค
แล้วตรงนี้ไปไงผมยังงงอยู่เลยเนี่ยมันให้พี่อ่าน
อ๋อเนี่ยเปิดแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
บ้าพี่มันเปิดได้แค่นี้
<laughs> อ๋อเหรอ ฮึบ
ใช่ มันไม่ถึงอ่ะไม่ไงก็ไม่ถึงอ่ะ
มันต้องมีอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ไม่
วิ
อ๋อรู้แล้ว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 อ๋อนี่ไง
จับโตยูแคนจับ
อ๋อ
ปิดไงปิดแล้วก็กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งเออเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็กระโดดต้องกดชิปก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ไงโง่ตั้งนาน <laughs> ไปช่วยพี่ละไปละ
เออใช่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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออไปโอเคไป
โอ้ย
ชิปกระโดดเออแล้วก็กระโดดไป
อ่ะ
เออโห
โอเคผมไปช่วยพี่ละ
เฮ้ย <laughs> ไปด้วยเต็งไปด้วยเต็ง
แดงบางแล้วล่ะ
ผมหาแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวทีรอคนอื่นบ้างนี่อ่ะ <laughs> เขาขอไว้ก่อนเต็ง
โอ๊ย
เออ ฮึบ มาแล้วมาแล้วโอเค โหอันนี้เป็นตอเล็กๆอึ๊บ
เป็นตอนเล็กๆอุ้ยค่อยๆกระโดดพี่ค่อยกระโดดใจเย็น
อึ๊บเออ เออ
เออ
ฮึบอ่ะเออ <laughs>
ๆพี่ใจเย็น <laughs> นี่ใจเย็นแบบนี้นี่ของแท้
อ๋อพี่ไม่ชอบกระโดดแบบนี้
อะ
ไม่
ไปละ <laughs>
ไม่ต้องเปิด control กระโดดธรรมดากระโดดธรรมดา
งั้นปิดละ
เออ
เฮ้ยอันนี้พี่ต้องโดดเองนี่ผมจะปิดอัน
เอออ่ะ
เออ
นี้พี่โดดเอง
เอ้ยแล้วทำไมมันไม่ขึ้นให้กูอ่ะ
เออ
โอเคได้ละเฮ้ย
หมดความอดทนแล้วค่อยบอก
มาแล้ว
หมดความอดทนแล้วค่อยบอกนะ
กระโดดอย่างนี้ไม่เป็นล่ะ
<laughs> ยากยากจริงอันนี้ยากไปพีไปกันอ๋อพี่ตีเราทำไมอ่ะ
หมดความอดทนแล้วค่อยบอก
เออ
ฮึบ
เออ
อ้า นี่หมดความอดทนแล้วเปิดมา
ไม่เปิด
ทีมันโดดไปยังไงต่อ
เปิด
ก็
เออ
เออ
อ้าวเฮ้ยทำไมมันหักอ่ะ
อะทีเปิด
ทีมันกระโดดไปยังไงอ่ะ
กระโดดเนี่ยพี่ก็ขึ้นบันไดมาแล้วก็โดดตรงนี้ไงพี่โดดเนี่ยบล็อกเนี่ย
โดดยากมากอ่ะ
ไม่มันต้องมันกระโดดยังไงต้องเปิด control เหรอ
อ่ะงั้นให้ผมโดดให้ดู
ไม่ต้องเปิด control ใช่ไหมตอนอยู่บนนั้นอะ
กระโดดยากมากอ่ะ
ใช่ใช่ต้องกด control นี่อย่างงี้ปึ๊บกด control นี่อย่างงี้ get ไหม get ไหม
ฮึบ
อ
โอ้
ื
เออ
ม
<laughs>
แล้วเรากดตรงไหนไปต่อ
มันให้เรากดปุ่มไงเนี่ยพี่
ให้เรากระโดดไปแล้วกดปุ่มใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้อ
<laughs> อ่ะกดได้แล้ว
อะได้แล้วโอเคโอเค
เอออ่ะ อ่ะได้แล้วแล้วไงต่อ
อ้าว จบแล้วเหรอ
เฮ้ยสองสามทางเปิดแล้วเปิดสามทาง
อ่าอุ้ยน่ากลัวจัง
เราจะไปทางเดียวกันไหมครับหรือไปคนละทางช่วยกันช่วย
ไปทางเดียวกันสิคะช่วยกันช่วยกัน
ทางนี้สี
ไป สีเหลืองกันก็ได้ปะ
อันนี้ adventure ใช่ป่ะ
เออ โอ
อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกโอ้โห
ไปฮะ ไปฮะ
easy สิครับแบบนี้
ไปฮะ
ไปเลยฮะเราลังท้ายฮะ
เออ
มา
ฉันว่าฉันน่าจะลังท้ายนะ
ถ้าผมมีปุ่มผมจะช่วยพวกพี่
เพราะฉันกดกระโดดไม่เป็น
อ้า เฮ้ยผมผ่านแล้วผมช่วยพวกพี่ไม่ได้เสียใจด้วย
ไม่เป็นไรพี่มาแล้วไอ้ดอ
มาช่วย <laughs> ถ้าตกมานี้เริ่มใหม่เลยนะไม่เอานะเว้ย
เฮ้ย
อ้า เกือบตก
เออ
พี่ผมช่วยพวกพี่แล้ว
ฮึบ ฮึบ
เอออ่ะดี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 
อ้าวล่วง ไปด้วย <laughs> ไปด้วยหนูโอ้โหโคตรชิวอ่ะโอ้ยด่าอะไรเนี่ย
ผมมาช่วยแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เลย เล่นยากมากจริงๆมันไม่
ถ้าผมปิดล่ะถ้าผมปิด
พี่อ่ะพี่อ่ะ
ถ้าผมปิดล่ะ
อาทีบิดอาทีบิดทีบิดทีบิดเลย
ยา
50ทูผมจะไม่ปิด
ฉันมา save ครึ่งแล้วฉันกระโดดเองก็ได้ทีเอ้ย
รอพี่ขวัญนะไม่ต้องช่วยพี่ขวัญไม่ต้องช่วยพี่ขวัญ
ไม่ ฉันเป็นผู้อยู่รอดฉันเป็นผู้ survivor
จะรอดไปเนี่ย
รอดดิ เฮ้ยพี่อย่า
เนี่ย
เราล่า
บัง โอเคค่ะเฮ้ยรอด
<laughs>
กดอีกแล้ว
แล้วโอ้โหเฉียวแรงเหรอเฉียวแรงจังเหรอ
ว่า เออ
เอ้ย
เออโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยจะมีโอ้
โอ้ยกดได้แล้ว
เอ้ยแต่งแล้วแต่งแล้วไป
ยได้แล้วโอเคไปกลับอีกแล้ว
จะอ้าง
กลับกลับกลับ
อ่ะ
<laughs>
โดดรอบเดียวจบเลยพี่โดดรอบเดียวจบเลย
เออโอเค
อ๋อจบกลับไปตรงนู้นโอเคโอเคโอ
มันมีทีอย่างเงี้ยก็ผ่านเร็วอ่ะ
วิ่ง
้
ดี7 นาทีเองเนี่ย
ไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่สีเทาเหรออัน
อันนี้
ๆโอ้ย
นี้
สีเทาอ่านไม่ออก
อันนี้โอ้ย
basic อันนี้ธรรมดา
basic ธรรมดา
อ่ะแสดงว่าเมื่อกี้คือยากเหรอ
อันนี้คือเมื่อกี้คือยากกว่าเนี่ย
อันนี้มีน่าจะ medium
อ๋อโอเคงั้นอันนี้ก็น่าจะ
อะ
chilling ปึ๊บ
chilling chilling
กระโดดไปครับฮึบ
พวกพี่ช้างโอ๊ยตก
ตกตกตกเอาทีเอาพี่ตกมาแล้วพี่ไม่
อะ
warp อ่ะเอา warp แหละ เมื่อกี้มันไม่ warp นะคะ
โอเคเรียบร้อยเปิดทันแล้วครับ
อ้าว โอเคโอเคอย่างนี้ก็สบายแต่ก็อยากลองโดดอยู่บ้างนี่ลองโดดบ้างนะคะอยากรู้ว่าแบบความสามารถตัวเองขนาดไหนอะ
เออสบายพวกเรา อีอีโอโอ
<laughs> ไม่โดดแล้ว <laughs> หัวไรหัวไร
checkpoint
เออเราต้องอยู่ checkpoint แล้วเราต้องกระโดด
เฮ้ย
เรามา checkpoint ก่อนแล้วเราก็จะกระโดดต่อไปฮึบ ฮึบ
ผมผ่านแล้ว
อันนี้แบบกระโดดผ่านกระโดดแบบกระโดดได้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันติดกัน
เย้
เฮ้ยทำไม
มากอะ
checkpoint แล้วมันไม่ไปวะ
ลาลาลากระโดดตรงนี้สิครับ
checkpoint ชึบ
ว่าไง
ชึบ
KNcrazy
ชึบอะไรเหรอ
มีสติกเกอร์ไลน์แล้วเหรอ
ใช่เรามีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะอย่าลืมไปซื้อด้วย
อยากได้จังเลย <laughs> เอ้าพี่ผิดทางหรือเปล่าผิดทางหรือเปล่า
เออไม่ได้
<laughs>
แหมเขามีทางสีน้ำตาลให้เออ ไปละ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 มาผ่านแล้ว
อันนี้ผมอยากให้พี่โอเคกดตรงนี้ครับ
เฮ้ยโอ้โหไกลแล้ววะ
อุ้ยอุ้ย เราขอกดบ้างดิทุกคน
อันนี้
เราอยากรู้ความสามารถของเราว่าเราจะสามารถกดได้เปล่า
มาแล้วมาแล้ว <laughs> หมดหวังหมดหวัง
ไป
อุ้ย
ได้
ไม่ต้องโดดครับตกรอบเดียวผ่านเลย
อ่ะ อ๋อตกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเลยโอเค
เนี่ยอ่ะอันนี้ก็ตกรอบโอเคเฮ้ยห้ามเหยียบแป้นนี้นะใครเหยียบรู้เรื่องใครเหยียบรู้เรื่อง
ปุ้ง โอเค อ๋อเคยเหยียบนี่กลับไปจุดเดิมเลยนะคะผมใช่เหรอสีเขียว
เหลืออะไรเหลือสีเขียวปะ
สีเขียวเหรอ
สีเขียวปะวะสีเขียวไม่ใช่
แล้ว ข้างหลังสีแดง
ใช่
training ใช่ไหม
อ่ะพี่ด้านหลังสีแดง
ใช่ใช่ใช่
เออสีเขียวโอเค
สีเขียว easy หรือเปล่าเนี่ยมาเรียงตามสี
ก็ไม่น่าจะ
โอ้ย
โอ้ย
easy หรอกนะดูท่าทางแล้วนั่นไงไม่
กลัวไม่ easy นะ
อ่ะ
easy จริงด้วย
ไม่กูไม่ easy
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้
อ่
เหี้ยมีมาแทรกดิทีละคนดิทีมันมองไม่เห็น
ฮึบ ฮึบ
ปวดแรก
แบบน่ะ
อ่ะ
ก็
ไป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 ก่อนเลยไปก่อนเลยพวกเธอโอ้โหฉันว่าน่าจะยากอันนี้
ขนาด easy อะเนี่ย
ใจเย็นทีใจเย็นทำไมทีมันไปเร็วจังวะ
easy เนี่ย
ชีมันเก่ง
โอเคทุกคนผมมาแล้วนี่คือความหวังประชาชนเราจะทำตามสัญญา
เราว่าเราไม่ค่อยเก่ง เอ้า เสร็จแล้วเหรอ งั้นเราจะลองกระโดดเองก่อนว่าเราจะสามารถไปได้ถึงขนาดไหนถ้าเราหัวร้อนแล้วเราจะเดินสีน้ำตาลครับผม
ขอเวลา ไม่นาน โอเคพวกพี่มาเปิดพี่สองทางแล้วเราพวกพี่มากดปุ่ม
อ่ะ ทำไมมันเร็วจังวะ
ก็ผมเก่งและรวยมาก
หมั่นไส้ จะเอาเงินไปปาทิ้งไปแล้วหัวร้อน <laughs> เดี๋ยวเราไป save กลางดีกว่านะคะ แล้วลองโดดดูว่าเราจะสามารถกระโดดได้ขนาดไหน
พี่พีใช้สมาธิหนักมาก
เฮ้ยนี่พีกระโดดแบบกระโดดเองเลยใช่ไหม
มาดูพี่พีอยู่เกมเคกัน ใช
ใช่
โคตรโห่ดอ่ะเนี่ยเรามา save กลางก่อนนะคะ แล้วเราลองกระโดดดูนะว่าเราจะมีความสามารถได้ขนาดไหน <gasps> ฮึบ โอเค
อ่า
โอเค ถึงแล้ว
ฮึบ
ใครจะกดปุ่มใครยังไม่เคยกดปุ่มเลยอ่ะ
โอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พี่ เออ
รอเขาก่อนดิเขาก็กำลังกระโดดอยู่ทุกคนไม่รอเขาเลยอ่ะ
เออ เอ้ยไม่ถึงวะ
อ้าวตก
เอ้ยเอ้ยถึงแล้ว
ถือว่าใกล้ถึงแล้วเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนนะ
อ่าผ่านแล้วพี่ ผ่านแล้วพี่
ผ่านแล้วเหรอไปกลับบ้าน
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ไปแล้วกลับบ้านโอ้
ผ่านแล้ว
KNcrazy เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ยกลับบ้าน นี่ไงพี่เดี๋ยวข้างหลังอีกอันหนึ่งตัวเปล่าเนี่ยเออนี่ไง
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
สีส้มอะเหรอ
อ๋อไม่ใช่สีส้มนี่หว่านี่ที่เรามา
สีส้มสีส้มสีส้ม
สีส้มเทนนี่ไงผ่านหมดแล้วเราผ่านหมดแล้วดิ
อ๋อ training อ้าวผ่านแล้วเหรอ
อ้าวตรงนี้มีทางขึ้นนี่พี่เอ้านี่ไง
อ๋อมีทางขึ้นอีกอ๋อเป็น
อ๋อ
step step ไป
อ๋อนี่ไงขึ้นมาชั้นสองต่อ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยกูตก
<laughs> ชั้นสองไปสีส้มก่อน อ๋อให้กระโดดในนี้อ๋อน่าจะผ่านแล้วมั้งงั้นน่ะ
อู้ jump boost
โอ
อะไรคือ jump boost
้ย jump boost
ใครเหยียบแป้นนี้ผมดักตบถึงบ้าน
ไปเถอะ <laughs> ดักตัวถึงบ้าน ดักตัวถึงบ้านเลยเหรอที
อุ้ยอะไรอ่ะ
ถึงเอ้
อุ้ย
ผมเป็นรถไฟเหาะกันเลย
ยนี่นี่นี่ทางนี้มีทางเดินดี
เอ้ ย
ไอ้กดชิปพี่กดชิป
อ๋อมันต้องกระโดดได้แค่ครั้งเดียวแน่เลย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
โอ
อะไร
ใครเหยียบนี้รู้เรื่อง
้ เดี๋ยวเดินไปเหยียบแป๊บ
อะไรเนี่ย
อ้าว
อ๋อนี่ไง
<laughs> อ่ะ
อ๋อเอฟเฟกต์กระโดดไงพี่
อ๋อเอฟเฟกต์กระโดด
ทำไมผมโดดไม่ได้อ่ะอ๋อต้องเหยียบเอ้า
เดี๋ยว ต้องกระโดดอุ๊เกือบถึงแล้วเมื่อกี้
ทำไมผมโดดไม่ได้
โอเคถึงแล้ว
ทำไมพวกพี่โดดได้ผมโดดไม่
ทีต้อง
กด
ได้อ่ะ
ไปอยู่ตรงแป้นก่อน
กระโดดดิ ที่ต้องอยู่ตรงแป้นแล้วก็กระโดดกดกระโดด
ผมอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เอ้ยปูมา
<laughs>
ให้โอพีไม่ได้
เออได้แล้วเปิดแล้ว
อ้าวทางเปิดผมแบบต้องทำอะไรเลย
อ่ะ ไปด้วย <laughs>
กระโดดไปท่าอยู่ดีเนี่ยนั่งทำไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วแม่มาตรงนี้ได้อะตรงสีน้ำเงินอะทำอะไรได้อะ
ทำไมพวกพี่กระโดดกันได้ผมโดดไม่ได้คนเดียว
ต้องกระโดดขึ้นไปหรือเปล่า
โหรู้สึกว่าแบบนี้ผมจะช่วยพวกพี่ไม่ได้แล้วล่ะ
นั่นสินะ เราต้องช่วยกันเองแล้วโอเค
เออ
ไม่ต้องช่วยกันเองแล้วพี่
เออ เออ
มันคือให้โดดลงมาเรื่อยๆเหรอพี่อ่ะ
เออ ไม่รู้เรา
อ่ะแล้วพี่ลงมาจากไหน
จากด่านเมื่อกี้
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ยังมันเชื่อมถึงกัน
อ่ะแล้วไงต่ออันเนี้ย
อ่ะแล้วตอนนี้ผ่านแล้ว
เอ้าทำไมผมโดดไม่ได้ปะผ่านแล้ว
นั่นดิอันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหม
อ๋อมีอีกหลายห้องมีหลาย
อืม
อ๋อเราก็ต้องไปอีกเรื่อย
ห้อง
อันนี้อะไรอ่านไม่ออก
ใช่
ๆอันนี้อะไรอ่านไม่ออกให้พี่อ่านดิ
โอ้โห โอ้โห
เล็ก
Rage
อะไร
โอ้โห
ฟัก
น่าจะโหดน่าจะโหดโอ้โห มันบอกเลยว่าโอ้โห
ฮึบ
โอ้โห
โอ้โหอะ
โอ้โห
อุ๊ยอันนี้ยากอยู่นะครับเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
my god
โอ้โหมาแล้ว
โอ้ เออไม่ถึงอ่ะ
โอ้โห อ้า ตกน้ำก็กระโดดขึ้นไปได้ใหม่นี่หว่า
โอ้
ทุกคนผมผ่านแล้ว
<laughs> พีมาไม่ได้ พีมาไม่ได้
ผมผ่านแล้วดาบบัวยังมีอีกนะ
ไม่มีอ่ะไม่ผ่าน
ยากกว่านี้อีกใช่ไหม ฮึบโอเค
โอ้
โอเค
โอ้ ยไม่น่ากระโดดอย่างนี้เลยอ่ะมันร่วง
my god โอ้ my god
พีไม่ผ่าน <laughs> พีไม่ผ่าน
เฮ
ผม้เปิดตัวช่วยให้แล้วพี่ผมเปิดตัวช่วยให้แล้วมีเปล่า
ยมัน ไม่มี
อ้าวแสดงว่ามีชั้นบนเอาชั้นบนช่วยเพื่อนได้นี่หว่าลืมกด sorry
อ้าว
อ่ะกดเลยละ
อ๋อเนี่ย
<laughs> พี่พีไอ้ด่านเมื่อกี้จามบูธอ่ะมันมีอะไรพี่กดไหม
ฮึบ
กดแล้วมีปุ่มให้กด
ใช่ใช่ด่านนี้ก็มีให้กดเหมือนกัน
ฮึบอันนี้คือ
แต่วันนี้
ทีไปสุดทางแล้วใช่ไหมที
สุดทางแล้วมาช่วยพวกพี่เนี่ย
ทำไมมันรีบจังวะ
<laughs> แต่เขามันเก่งเอา
เดี๋ยวรออ้ายพี่อย่าเปิดของเรา โอ้ยพี่ไม่ขึ้นทางอื่นวะ
<laughs> งานงอก งานงอกแล้วแต่กูจะช่วยไงดีมัน
พี่เราอุตส่าห์พยายามมาถึงได้ขนาดนี้เนี่ยอ่ะตก
ก็ยอมตก เสียสละ
พอแล้วไม่ขึ้นทางอื่น ฮึบ
ทำไมเอาขึ้นไม่ได้อะ
เขาอยากกระโดดดูว่าเป็นเขาจะไปถึงได้ขนาดไหนฮึบเอ้ยจะถึงแล้วโอเคอ้าวพี่อะไรอีกอะ
ไม่พี่ไม่ <laughs>
ไอเราก็คิดว่าถึงแล้ว
พี่ทำอะไรของพี่
ฉันคิดว่าถึงแล้วไง
เอ้ ย
โอ๊ยตกอีกโอ้เจริญพรนะลูก
ลงไปเล่นใหม่ด้วยดีกว่า เอาคุณโตได้เลย
จะไปแล้วก็ไม่ได้
แล้วมันต้องกลับ
อ๋ออันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมก็ต้องกลับแล้วใช่ไหม
พี่ไปกดปุ่มแล้วเหรอ
อาทียังไม่กดเหรอ
ยัง
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ต้องขึ้นใหม่
เราพวกพี่ไง
ต้องขึ้นใหม่ ฮึบ โอเค
อ้าตก
ฮึบ อ๋อต้องมีกระโดดตรงนี้อีกทีนึงโห
โอ้ยโอ้ยหาพี่พีก่อนแม่ง
โห พี่ลืมกระโดดทีลืมกดเงือบเออตก
ผมกดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะแล้วมึงก็มึงบอกมึงยังไม่กดมึงคืออะไรที
ยัง อันนี้คือกดแล้วใช่ไหมที
หมายถึงผมกดอันเนี้ยพี่ขวัญเดินไปได้แต่ผมจะไม่ได้กดข้างบน
อ๋อข้างบนอ้า
เก็ตไหม
ตก โอ้ย
นี่ไงกดแล้วลงไปลงไปลงไปกดแล้วกดแล้ว
งงใจอะ อะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลย KNcrazy นี่ กลับยังไงกลับยังไง
โอ้ยหาพี่พีเอาขึ้นไปแล้วลงเอาขึ้นเอาขึ้นไปขึ้น
<laughs>
ตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ไปเอ้าไม่ถึงนี่หว่า
เราต้องกระโดดลงใช่ไหม
อ๋อ ต้องขึ้นสองชั้นเนี่ยเออเนี่ยที่พี่พีถึงไปเนี่ย
รอเขาก่อน
สีแดง
เขายังไม่กลับ
speed
รอเขาก่อน
ไปแล้ว
รอเขาก่อนดิโอใจร้ายอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ นี่อะไรอ่ะ
อ่ะ อ๋อวาร์ปมาด้วยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าววิ่งต่อพี่วิ่งต่อโอ้ยโอ้ยเออ
โอ้ย The Fast The Fast 8
อ๋อมันบอกว่ามันมีให้ 15 วิ
เขาเรียกว่า the fat the fat
The Fast The Fast 8
the fat fat <laughs>
เอออ๋อต้องกระโดดให้ทันกระโดดให้ทันกระโดดให้ทันไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเออ
มันนับ speed ด้วยนี่พี่
เออ
กระโดด
เออ
กระโดด
เออ
กระโดดโอเคกระโดดกระโดดกระโดดไปแล้ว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 ผ่าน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 โอเคโอเคโอเคโ
โอ้ย
ไปเออโหลดอีกแล้วกู
อ้ย โอ้ย โอ้ย
ถ้า speed หมดพี่จะโดดขึ้นต่อไปไม่ได้พี่ต้องรีบแบบสุดๆอ่ะ
โอ้ย มันยากมากด่านนี้ โอ้ยกระโดดใหม่ดีกว่าตายดีกว่า
ไป ไป
อ้าย
ใครกดจุด speed กู
ฮึบ ฮึบ
speed หมด restart เลย
ฮึบ โอเคโอเคโอเคถึงว่าทำดีถือว่าทำดีฮึบ
เออจะ speed หมดอ่ะโอ้
ฮึบ ฮึบ
มันต้องก๊อกเดียวผ่านเลยนี่ว่าไอ้บ้ากัน
ต้องก๊อกเดียวผ่าน
ได้
อ้าไม่ได้ติดอ่ะกระโดดติด
โคตรยากเลยแม่เลย
กระโดดติดโอ้โหยากยากมาก
โอ้ยยากเกินยากเกิน
ยากเกินไปพี่ไป
โอ้
เออกระเดียวมันมาติดตรงเนี้ยมันกระโดดไม่ได้
กูเลย
แมน
มันกระโดดไม่ได้
ซ้ายใครเล่นมาเนี่ย
เฮ้ยเรามาไม่ไงเนี่ยไม่หายต้องตายเดียว
อืมใช่เราอะต้องตายโหยากอ่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วพี่ผมเข้าใจแล้ว
ทำไงที ทำไงที
เวลาพี่วิ่งพวกพี่กด control กันใช่ไหม
ไม่ได้กด
เออ
เออเออกด
ตอนกระโดดอะห้ามกด control
เหรอ
เข้าใจไหมเพราะมันจะวิ่งเร็วเกินไป
อ๋อไม่งั้นมันจะเลย
ใช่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 
อ๋อก็กระโดดธรรมดา
พวกเราก็กดสะเพลินเลยสมันเลยเนี่ย
โอ๊ย เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเคผมเข้าใจแล้วกูก็ตกลาวา
<laughs> แย่แย่แย่ตรงที่มันตกลาวานี่แหละ ฮึบ
ไปแล้วที่ไปแล้ว
ฮึบโอเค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 ผ่านลาวามาได้สบายลาวานี้ล่ะลาวานี้ล่ะผ่านดิโอเคผ่านผ่านผ่าน
โอเค
เออเออ
ผ่าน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 
นี่ไงพี่ผมผ่านแล้วโอ๊ย ตู้ก็ตกของพี่สุดท้ายแม่ง
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเหมือนกันอ่ะพี่ก็ไปหาได้แค่นั้นแล้วก็ตกอ่ะ โคตรแย่
โอ้ย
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 อะไรวะ อะไรเนี่ยโอ้
<laughs> หัวร้อยหัวร้อย หัวร้อยหัวร้อยเออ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 ตายเถอะอย่างเงี้ย
โอ้ยตรงนี้แม่งโคตร easy แต่ตรง
กูเลย
ตรงนู้นโคตร easy ตรงเนี้ยโคตรยาก
โอ้ยกู
โอเคผ่านแล้วทุกคนจบ
จริง
ติ๊กได้ยัง
เยสติ๊กดิ
กูไม่ได้กูไม่ได้ โอเคผ่านแล้วกลับ
<laughs> เอากลับเลยเหรอโอเค
โอเคกลับ
thank you ขอบคุณทีมาก
เออ เออเฮ้ย
โอ้ ด่านโหดร้อนจริง
เออด่านนี้ยากจริง
เฮ้ย
แล้วด่านอะไรเสียมตันเหรอ
อันสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
ชมพูเหรอ
อ่า
เออใช่ ไทม์เวลา กูเขียนเวลา
กูว่ามันต้องมีบังคับเวลาได้เลย
โอ้โห
จับเวลาหรือเปล่า
นั่นไง
อะ
มันมีเวลาหาย
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อมีเวลาหาย โอ้
อะ
เอ้ยบ้าเหรอ
ใช่มันมีเวลาหาย
อ๋อจะตามตัว
เอา
ต้องกระโดดดีๆเออพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
เอา
พี่กดใหม่พี่กดอ่ะ
เออ ไอ้สัตว์กูไม่ถึง
อ้าว เย็ดเด้
อุ้ยยากอ่ะ
ไปทีละคนไปที่พี่ค่อยๆกดค่อยๆกด
อ่ะเดี๋ยวเขากดให้
รอ ก่อนอ่ะกดโอเค
ไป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 ทีไปทีไป
ถึงว่า เกือบถึง ไปเลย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 
อาจจะทางอยู่
เอาไปไหม
มึงจะแข่งกูจะไม่ได้เวลา
กูกดให้รัวๆเลยกูกดให้รัวๆเลยกูกดให้รัวๆเลยไปเลยกูกดให้รัวๆไป
เวลา
ทุกคนสู้ๆทุกคนเร็วโอ้ยทีถึงแล้วทีถึงแล้ว
ทีเปิดทีเปิดเลยพี่ดิ
เชื่อตัวเองพี่
ทีเปิด
อ่ะมา
ยากจริงไหนเราอยากลองกระโดดบ้างอะ
ถ้ามันไม่มีคนกดให้มันไม่ทันจริงๆ <laughs> เอาดิเอาดิ
โอ้ อยากลองเล่นบ้างโอ้
อ้าวใครกดใครกด
เอ้ยมันดับไปตั้งแต่แรกที่ยังไม่ได้โดด
พี่กดไปจังหวะหน่อยกด ห้ามกดห้ามกด
ไปแล้ว
ห้ามกดนะห้ามกดห้ามกด
ทีไปแล้วทีไปแล้ว
เฮ้ยทีไปแล้วถึงว่า
โอเค
โอ้ยถึงว่า
เก่งกว่าหน่อย
อุ้ยอันนี้ยากพี่อันนี้ยาก อันนี้ยากอันนี้ยากที่ผายเลย โอ้โหไม่ใครเล่นวะเนี่ยโคตรยากเลย
ให้ทีเล่นไงทีเดอะแบก
โอ๊ย
อ่ะขอโทษเอากดไปไปที
โอ๊ย โอ๊
อ่ะ
ยไอ้กด หยุด
อ๋อเดี๋ยวมันจะอ๋อมันจะแบบเลื่อนของมันเองก็ต้องกดใช่ไหม
โอ๊ยเหยียดแม่งเอ้ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นลูก โอเคโอเค โอ้ยล่วงอ๋อเข้าใจ puzzle มันแบบ
ฉี่แม่งชอบวิ่งบังอะแล้วกูก็ไม่ได้เล่นเลย
มันต้องเลื่อนไปเองแล้วก็เราก็จะกระโดด
ผมจะพาพี่ผ่านเอง
เออ
ทุกคน ผมมาถึงจุดนี้ได้ไงจุดที่ผม
สุดที่ผมทำไม
มาถึงนี่ไงจุดที่ผมมาถึงใช่
ถึงแล้วเหรอ
เออ
มันไปได้ไงเดี๋ยวขอลองก่อนอ่ะแล้วก็ตายทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ชีวิตมันต้องการอะไรจากสังคมแต่ตอนนี้เราต้องการแค่ผ่าน
โอ้ย ยากจังวะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปึ๊บ โอ้ย
ดูไปแล้วมันก็เหมือนขนมนะเหมือนขนมสักอย่าง
<laughs> มันเหมือนสายพานที่เลื่อนไปเลื่อนมา
<laughs>
โอ้ยหัวเราะ
สร้างคนสร้าง
เฮ้ยพี่ไม่ถึงแน่เลยอ่ะ
ถึงแล้วเย
โอ้กดเลยพี่
โอ
้
กด้เลย
รอบนี้เขาช่วยเราว่ะ
เออ แล้วกดปุ่มไอ้นั่นยังกดไม่ได้ใช่ไหมเขาขอกดหน่อยดิเขาขอกดอ่ะ
ได้ละ
ผ่าน
ขอบคุณ กลับก็ได้ กลับก็ได้ กลับก็ได้เออเออ
จังไหนก็บอลลูน
กลับทางนู้นเด้อ <laughs> โอ้ยกลับทางไหนวะ <laughs> งง อย่าบอกนะว่ามีข้างบนอีกอะ
ตรงนี้มีทางกระโดดครับ
เรายังไม่ได้ไปตรงไหนเลย
อ๋อแสดงว่าต้องมีอีกห้องนึงที่เรายังไม่ได้ไป นั่นก็คือห้องสีม่วงเข้ม
เราไปครบแล้วเราไปครบแล้วครับ
อ่ะ ม่วงเข้มไงยังไม่มีม่วงเข้มเลยเรามีม่วงอ่อนมีสีแดงมีสี
โมงเค็มไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โมงเค็มคือจัมบูท
น้ำตาล
เราไปมาสี่ห้องแล้ว
แล้วไหนม่วงเข้ม
จัมบูทพี่พีกดแล้วเหรอแน่ใจเหรอ
เออพี่ยังไม่ได้กดหรือเปล่าวะ
มันเป็นปุ่มอ่ะ
มันอาจจะเป็นปุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนเปล่าลองเล่นอีกรอบหนึ่งเออ TP
เนี่ยผมโดดไม่ได้เนี่ยผม game mode ไปดูนะ ผมโดดไม่ได้โกงแม่งเลย
โอ้ย โอ้ยตีถั่ว
อันนี้ห้องน้ำเงินไม่ใช่เหรอห้องนี้คือพีผ่านไปแล้วใช่ไหม
นี่ผมเจอปุ่มแล้ว
ที่กดไปแล้วปุ่มอ่ะ
กดแล้ว
แสดงว่ายังไม่ได้กดหรือเปล่า
ได้เสียง อะไรเปิดไหมพี่ได้เสียงอะไรเปิดไหม
อ๋อนี่ไงนี่ตรงนี้
ได้ยินได้ยิน
เปิดไปอีกด่านหนึ่ง
อ๋อ
อ๋
อ้าว
ยังมีอีกด่านหนึ่ง
อ
โอ้ก็พี่ <laughs> ไม่ดูดีๆ ทุกคนนะครับ
<gasps> โอเคเราได้
ทุกคนนะผมเป็นได้แค่กำลังใจนะเพราะผมไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์กระโดดได้นะครับ
โอเค โอเค โอเค
ฮึบ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ทำไมมันไม่ตรงวะ มันไม่ใช่อันนี้
ฮึบ
เห็นไหมผมกระโดดไม่ได้เห็นปะ
เห็น
งงที่หมายเลย
ฮ
ตกอ่ะ
ึบ
จบชีวิต
ฮึบโอ้ย
อันนี้ต้อง
ไม่ไหวบอกได้นะครับแต่ผมไปกด
อันนี้ต้องไม่เอา อันนี้ต้องให้โอเคต้องให้โอเคเป็นคนทำ
ฮึ บถึงละ
โอเคแคสเกมมิ่ง
เออโอเคกดค่ะ
อ่ะ
ตั้งไงปุ่มพี่ปุ่มอยู่นี่นี่ปุ่มอยู่นี่
ก็ตรงไหน ไหนทีไหน
นี่ปุ่มอยู่นี่ นี่
อยากดู
อ๋อ
กดพี่กดดิ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวเรากดให้
อ๋อ เออได้ละ
<laughs> เดี๋ยวเรากดให้
กดแล้วไปด่างล่างพี่ไปด่างล่าง
อ๋อโอเคโอเค ตายตาย โอ้ยน่ากลัวจัง
ผมเจอทางไปต่อแล้ว
อ๋อยังไปเรื่อยๆเหรอ
โอ้โหด่านนี้
อ๋อ โห โอ้โหอ่ะไม่เห็นโดนเลย
เอาเมื่อกี้กำลังหัวแล้วก็ไม่เห็นโดด what the fuck
โอ้พีเราเชื่อมั่นในตัวพี
ไหนวะอันไหนวะ
<laughs> เราเล่นไม่ได้แน่นอน
ผมเชื่อมั่นในตัวพวกพี่
เราเชื่อมั่นในตัวพีนะ
จะไปอันไหนได้วะ
อันนี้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 มั้ง
อันนี้ไม่ถึง
ฮึบเกือบถึงอ่ะอีกนิดนึงเกือบถึงแล้ว
พี่ต้องมานี้หรือเปล่าเนี่ยพี่ต้องมาบล็อกเนี่ย
อันไหนวะ เออนั่นแหละบล็อกกะทีอ่ะน่าจะถึงอันเดียวแต่ว่ามันไม่ถึงอ่ะทีมันไม่ถึงอ่ะมันเหลืออีกนิดนึงอ่ะ
บล็อกเนี่ย เดี๋ยวนะ
นี่มันต้องมาเหยียบอันเราก่อนเราค่อยมาเหยียบอันทีเว้ย
อ๋ออันเธอก่อนนะ ฮึบ
ผมโดดไม่ได้ผมเล่นไม่ได้เลย
เอออ๋อเออใช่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 
โหยากชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
ทุกคนนะครับ
<laughs>
พึ่งตัวเองนะครับ
น่ากลัวมาก
พึ่งตัวเองนะครับ
กระโดดเสร็จแล้วกระโดดตอบเอ้ยพี่จะตบแล้วลงมาทำไมอ่ะกว่าจะขึ้นไปได้อีหอย เฮ้ย
ขอโทษ หัวร้อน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 
พี่
ร้อนดิ
ฮะ
วิ่งแล้วก็โดดเชื่อผมตรงนู้นถึง
ไหนอันไหน
นั่นไงหน้าเพียร เพราะมีอยู่ทางเดียวไหมล่ะเห็นไหมเออนั่นแหละกดชิปไม่ใช่ชิปกด
โอ้
control แล้วกระโดด
ต้องอันนู้นใช่ไหม
พี่ระวังติดหัวข้างบนนะจะถึงปะ
เออ
อ๋อเดี๋ยวนะผมดูก่อน
เออ
แล้วพี่กระโดดมาข้างบน
เออโอ้โหยากอ่ะพี่ต้องไป
ไหนปุ่มอ่ะ
นี่ปุ่มอยู่นี่พี่
กดแล้วแหละ
ปุ่มอยู่ไหนวะหาไปหนึ่ง
โหพี่เล่นได้ไงวะนี่จะอ้วกแตกเลยเนี่ย
เอ้าปุ่มหาย
เอ๊ะมา
อ๋อผมเจอปุ่มแล้วนี่ไงปุ่มอยู่นี่พี่
อยู่ข้างบน
<laughs> อยู่นี่ใช่
เช็ดเคไอ้บ้าแม่งยากไปไหนวะ
พี่โดดมานี้ก่อน
ฮึบ
แล้วพี่กระโดดไปข้างบนพี่เห็นไหม ถ้าพี่ตกพี่ก็มาตรงนี้
เอ้ย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอ้ย ให้ TP ขึ้นมาแล้วว่ามันยากเกินอ่ะเออ
ผมโดดกับพวกพี่ไหม
TP ขึ้นมาหาเราอ่ะเดี๋ยวเราเป็นตัวเสริมอยู่ตรงนี้ให้
ผมโดดพวกพี่ไม่ได้ผมเสียใจ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ได้ยัง
<laughs>
ได้ยังยังไม่ได้เหรอ พี่เราขอลองกระโดดบ้างดิ
อุ้ยอ่ะ เดี๋ยวกระโดดไปดิ
พี่ยืนนิ่งๆก่อนนะ ยืนนิ่งๆก่อนนะ
พี่ไว้ใจพี่ขวัญเหรอ
ฮึบ อ่ะเกือบได้
กดได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปโอเคไป
ฮึบ
เดี๋ยวผมจีก็ได้พวกพี่ทองพี่ไปเลยอ่ะ เอาพี่กดได้แล้ว
อ่ะได้แล้วเหรอ
อ๋อได้แล้วเออเออเออ
นี่ไง เฮ้ยตรงนี้มีบล็อกตรงนี้มีบล็อก
ไปไหนต่อ นี่ไงห้องนี้
เดี๋ยวนะ พี่ผมมีอะไรบอก
เอาว่า
อะไรเหรอ
มันมีแค่2บล็อกในแมปนี้
เฮ้ยมันจะโหดไปแล้วนะ
เฮ้ย
มันจะโหดไปแล้วนะ
<laughs> มันมีแค่2บล็อกในแมปนี้นี่ไงกับอีบล็อกข้างบนสูงๆแล้วก็อีกอันนึง
อีบ้าโคตรโหดอ่ะ
ผมจะรอความตายของพี่
เราไม่เห็นบล็อกเลยอ่ะ
ได้ไงบล็อกมาติดหัว
เฮ้ยบล็อกมันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยไหนอ่ะเนี่ยอยู่บนหัวกูเหรอ
โอ้ยโอ้ ยไม่ถึงอ่ะ
โอ้ พ่อมึงตาย ได้แล้ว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 
พี่พีสู้เขาเฮ้ยพี่มา
ผีแม่งโคตรโหดอ่ะ
นั่นไง ปุ่มอยู่นี่พี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่แล้วมั้งมันกดไปแล้วอ่ะใช่ป่ะ
กดได้ไหมกดได้ไหมก็พี่กด
ไม่ถึงอ่ะ
โคตรเถื่อนอ่ะ
ถึง ต้องถึงสิ
เอ้ย คลิกขวาหรือคลิกซ้ายนะ
คลิกขวา
โอ้หาวะ
คลิกได้แล้ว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 
โอเค ผ่านแล้วจ
ผ่านยัง เย้ผ่านแล้วเหรอ
บครับ ผ่านแล้วกลับครับกลับ
<laughs>
ทางนี้ทางนี้
กลับไง โอ้โคตรโหดอ่ะอันเนี้ย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยอันนี้32 นาทีอ่ะอ้าว
โคตรโหดอ่ะแล้วพี่จะไปกระโดดขึ้นตรงนั้นทำไมเราอย่าเดินเหยียบปุ่มมัน
อ้าว แล้วกลับยังไงพี่อ๋อนี่ on top โอเค
เออ back on top back to top โอเคห
ไหนอ่ะ
ู
ไหนอ่ะ
เอ้า
เดินกลับมาจนสุดแล้วก็มันจะมีคำว่า back to top อ่ะ
ยังมีด่านไหนที่เราไม่ได้เคลียร์หรือเปล่า
มีอีกเหรอ
เดี๋ยว
ได้แล้ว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 น่าจะสุดแล้วปะ
ใช่ไหมบนท้องฟ้ามีนั่นด้วยปกติมันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่เหรอ
น่าจะสุดแล้วปะ มันน่าจะ
เอาขึ้นไปดู
วาร์ปขึ้นไปแล้วมั้ง
เนี่ย มันมีทางให้โดดเนี่ย
เออนี่ไงเออเคลียร์แล้วมั้ง
นี่ไงแล้วไงต่อโอ๊ย
เคลียร์แล้วใช่ปะเคลียร์แล้วใช่ปะ เคลียร์แล้วใช่ปะเคลียร์แล้วใช่ปะเออเคลียร์แล้วอ่ะลองแวะโอเค
อุ้ย ใช่ พี่ ลงมา
<gasps> โอเค
ตู้หู
ตู้หูพี่มา checkpoint โอ้
What the fuck
ฮึบ ฮึบ
มึงอยากให้กูกระโดดอีกเหรอ
ใช่มันบอกอยากให้กระโดดอีก
ตู้หู
<laughs>
มี checkpoint นะครับเนี่ย
โหโคตรโหดอ่ะ
โอเคผมผ่านแล้ว
parkour มัน
ยังไม่ผ่านดีกว่า
โอ้ยเมื่อยนิ้ว
ยากจุง ไปไงต่ออะที อ๋อ ตกเหรอ <laughs> ตกออกโลกไปเลย
พี่ผมผ่านแล้ว
ต้องมาโดนใหม่เหรอ
รอก่อนทีอย่าเพิ่งกด โอเค
ต้องมาโดนใหม่เหรอ
มาแล้วไปไหนต่อที
มัน มีพี่กำลังบนนี้พี่บนนี้
เอา <laughs> ฉันงงทาง
นี่ สีชมพู
อ๋อ
อ๋อโดดขึ้นไปบนเขา
โอเค
อะ
อ้าอ้า
<laughs> พี่ตกอีกแล้วเหรอ <laughs> พียากๆเธอทำได้ทำไมเธอมาตายอันง่ายๆนี่ฮึ
อะ
โอ้ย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 
<laughs> นี่ตรงนี้พี่
พีบอกไม่ไหวละกระโดดละอะไร
ตามมาพี่ตามมาตามมา follow me
ทางไหน
ทางไหนอะมองไม่เห็น
นี่ทางตรงนี้พี่ตรงนี้
ไหนวะทีแล้วมัน
ไหนวะ
นี่นี่นี่
กระโดดยังไงวะที
ก็เหยียบตรงนี้ไงพี่มันมีบล็อกหนึ่ง
โอ้ยอ๋อขึ้นเขามาอย่าบอกนะมาหา
อ่า
สีตรงนี้นี่ไงสีชมพู เย้กดนะกดแล้วโอเค
อ้าว
เออได้แล้วเรียบร้อยแล้วเอามาใส่
เย
ใส่
ผ่า
้ใส่
กล่องใส่กล่อง
นแล้วเหรอ
กล่องเหรอ
ผ่านด้วยด้วยงง
ใส่กล่องใช่ไหม
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
โอเคใส่กล่องอู้สีชมพูลงลงมาสิอ่ะ
เย
ลง้มาลงมานี่
ไม่เห็นล่วงเลย ล่วงลงมาสิเย่ล่วงลงมาแล้ว
ไง
โอ
เย้
เย่
โอ้เย่โอ้ยผัดกันนะบางด่านพี่ก็ได้บางด่านทีก็ได้บางด่านพี่ขวัญก็ได้
ผ่านแล้ว ใช่ บางด่านพี่ขวัญไม่ได้เลย <laughs> พี่ขวัญเนี่ยเป็นตัวถ่วง
จะห่วง
โอเคอะยังไงก็ชอบกันไลค์ก็แชร์กับ subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นด่านไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมมา
ใช่ใช่ใช
โอ่เคไปแล้วบ๊ายบายปวดข้อมือชิบหายเลย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe พี่พีพี่ขวัญแล้วก็พี่ทีด้วยนะครับ
น้องทีด้วยใช
เย้
แล้วก็พี่กี้พับด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
่ ครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ